สวัสดีครับวันนี้ก็มากับคอนเทนต์มาจ้าเต็มสูบเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวพลังแฝงดาบปัก แต่ในเรื่องของพวก rune item พลังแฝงอะไรเงี้ย rune ซึ่งใน stream เพื่อนๆบอกว่าลองใช้ rune แบบคีล่าผมไป test มาแล้ว แล้วก็ลองออก cri ด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่ work เว้ย มันไม่ work ตรงที่ถามว่ามันก็แรงกับตัวบางแหละตีตีตีแต่บางจังหวะเนี่ย มันอาจจะติดต้องติด cri มันถึงจะแรง แล้วผมดูด้วย skill 2อะไรเงี้ย มันถึงจะแรงนะครับ แต่ถ้าตีโจมตีปกติที่2ไม่โดนมันก็มี Desolate ที่คอยแบบค้ำจุนเนาะมาว่าในเรื่องของ rune ที่ผมรู้สึกว่า test นะตอนนี้เข้านะครับ เข้าเลยเพราะผมขึ้นไป top 10เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ ปึ๊บปึ๊บนี่นะฮะ นี่เลย rune นี่เลย Desolate ตรงกลางนะครับ Play ผมใส่แวมไพร์ดูดเลือดเวทแวมไพร์มานะครับ แล้วก็ใส่สปิริตมาอีก5ก็คืออันนี้5ดูดเลือด5สปิริตตรงกลางนี่เอาไว้ตีธรรมดา เพราะเราจะต้องออกเป็นสายดาบแซดด้วยนะครับ ตีธรรมดาดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น Strength ก็สายเวทตามปกติ อันนี้คือเรื่องของ rune นะครับโดยเรื่องของพลังแฝงสีเขียวเพื่อนๆจะเอาแบบสายอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่สีเขียวนะครับ เป็นสีฟ้าสีนู่นสีเหลืองอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมชอบเล่นแบบไดป้อมนะครับ โดยเอา skill 1เข้าไปที่ป้อม warp เข้าไป2แล้วกด ulti อะไรอย่างนี้เนาะผมก็จะใช้ไอตัวนี้แล้วก็รับลงรับเลนอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของ Nature Glyph นะครับ มันจะเป็นได้ HP ที่เราฆ่า monster สะสม stack ไป HP เราจะเด้งขึ้นไม่ใช่ HP เราจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยยืนตีฮีโร่ได้นะ เพราะไอ้มาจ้ามันจะ trade ด้วย skill 2เนี่ยมันก็ต้องยืนตียืนตีนะครับไอ้เรื่องพลังแฝงแล้วตอนนี้เพื่อนๆชอบแบบไหนเปลี่ยนได้เลยนะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาว่าในเรื่องของพลังแฝงนะตอนนี้ที่เขาใช้กันนะฮะ นี่ เกาะ พลังแฝงเกาะนะ ต่อมาอันนี้เป็นสายแทงมั้งอันนี้น่าจะเป็นโรมมิ่งผมอันนี้ไม่แน่ใจ ส่วนมากก็จะเป็น เกราะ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 แล้วก็มีเวด้า Holy Thunder ส่วนตัวนี้ครับนี่พลังแฝงดาบปากมันดียังไงนะครับ ให้ไปดูในตัวเกมเลยดีกว่านะฮะ นี่ครับ แล้ววันนี้เขาเอามูหลาดมาแก้ทางใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าได้เล่นมาจ้าชนกับมูหลาดเนี่ย กับสายนี้นะ เลือดผมลดก็จริง แต่ผมดูดเลือดกับ creep ได้ โดยที่ item เราจะมีรีอาเบซี่นะครับก็คือลูกอม เอามาดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดด้วย skill 2ไม่พอ ดูดเลือดจากลูกอมก็คือ ตีแค่ไหนก็ไม่เจ็บนะครับ ตีเจ็บแหละ แต่เลือดก็เด้งนะครับ รองเท้าเกาะชิ้นแรก มาวันนี้ชนกับมูลาดใช่ไหมบางคนแบบว่าเพื่อนบอกว่าเอามูลาดมาแก้ทาง
Vengeance will be sweet
มาจ้านะครับ
and complete.
มาจ้าอะไรอย่างเงี้ย ผมชนมาค่อนข้าง ยังไม่ไปเหรอก็ตายดิครับ ผมชนกับโบราณมาเยอะพอสมควรและสายนี้ค่อนข้างโอเคเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น rank ใน COV มันจะไม่ค่อยแตกต่างจากใน rank ธรรมดาเท่าไหร่แต่ COV มันจะเจอพวกเก็บเม็ดและเจอคนเก่งๆสำหรับ main ตัวนั้นตัวนั้นนะครับมันเลยน่ากลัวCOV มันจะเล่นกันค่อนข้างไวและแปลก meta มากนะครับ คือเก็บเมก็ไม่ได้เลนนู้นก็จะเล่นอีกเลนนึงทำนองนั้นอย่างเช่นไบรอนอะไรเงี้ยเอามาฟาร์มได้แต่ส่วนมากเราจะเจอใน offlane ใช่ไหมมันก็จะแบบแปลกๆแหวกๆนิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ แต่มันก็จะมีแบบแหวกไปเลยก็มี ตี เราก็เจ็บในช่วงแรกก็เจ็บเป็นธรรมดา รอไปก่อนนะครับพลังแฝงนี้เราจะ trade เราจะ trade เราจะ trade นะครับ แต่ passive ของ Desperate Duel ก็คือดาบปักนี่แหละ มันมีเจาะเกราะ 15% ใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันได้ในเรื่องของเจาะเกราะเวทไหมนะครับ ปกติผมใช้แต่สายกายภาพไง แต่เท่าที่เล่นมามันดูดเลือดตีดูดเลือดตีดูดเลือดตีบางทีมันจะตายมันไม่ตายจริงนะ รอเทปมาเป็น10ตาเลยครับ เรียบร้อย เล่นมาจ้าเล่นแบบนี้ได้เลยนะฮะ ไปแล้วจ้าโอ้โหเต็มเลย แบบยืนตีในป้อมก่อนแต่ว่าเราต้องกะด้วยนะครับว่าเลือดเขาจะตายไหมถ้าไม่ตายอะไรเงี้ยก็ อาจจะเล่นยากหน่อยอาจจะไม่ต้องไดแบบสุดโต่ง แต่เล่นใน teamfight อะไรเงี้ยเราจะ เข้าไปให้เพื่อนก่อนนะครับ ดูดมา ไบรอนเราก็ไม่กลัวนะผมพูดตรงผมไม่เคยแพ้ไบรอนในเลนเลยนะครับ ขอแค่สองเชื่อมไบรอนแต่ถ้าโดนเปิดก่อนก็เจ็บไหม นี่ตีตีตี Desperate Duel ครับ ดูดเลือด skill 2ไม่พอพลังแฝงเข้ามาอีกแล้วไอ้ตรงที่ รีวิวพลังแฝงดาบปักแล้วมันเป็นพลังแฝงย่อยใช่ไหมไอ้ขอนไม้ก็ทำให้เราอึดขึ้นด้วยนะครับผมเอามา trade กับตัวที่มันแรงๆเลย เราจะเดินตีได้นานขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อมาเราจะขึ้นไปดาบแซด งั้นผมไม่กลับแล้วกัน ผมจะดูดเลือด creep ก็ได้ แป๊บเดียวเลือดเต็มอะไรนี้ต้องขอ creep เพื่อนหน่อยนะฮะ แต่นะเขาก็มาแท็ก มึง creep ทัน ก็จะเป็นสอนเล่นมาจ้าด้วยแล้วก็เป็นพลังแฝงที่ผมชอบมากนะตอนนี้ คือชอบยิ่งกว่าเกาะชอบยิ่งกว่า Devil Awakening นะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ชอบยิ่งกว่า Holy Thunder อีกอะไรอย่างเงี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตี
Your tower has been destroyed.
สายนี้มันค่อนข้างที่จะคล้ายคีล่าใช่ไหมคล้ายคีล่าเพราะฉะนั้นเราจะไม่ออก เลียไม่ใช่เลียเบซิ่งไอเผาอาโกนี่นะครับ
An ally has been defeated. รอก่อนกำลังไป
เป็นสายเทเต็มระบบ
กำลังไป ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวต้องให้เพื่อนสลับเลยครับ ด้านล่างมันแตกไปแล้ว เราออกรองเท้ากรอกให้ช่วงแรกนะครับพอเรารับมูลาดได้ เรามีดูดเลือดแล้วนะครับพวกลูกอมเรียเบซิ่งอะไรเงี้ย เราจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าอะไรก็ได้อยากได้ cooldown เพื่อนๆออกเป็น Flashy Boots อยากได้เจาะเกาะเวทเพิ่มเพื่อนๆออกเป็นรองเท้าเจาะเกาะได้เลยนะครับ ตัวนี้รองเท้ามันไม่ fix
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือ fix แค่ช่วงแรกที่เราโดนมูลาดโดนสับนะครับ พอกลางเกมปุ๊บเพื่อนๆอยากได้อะไรบิวเองได้เลยนะครับ ตามสถานะกู เชื่อมังกรเพื่อเอาความแรงแล้วเราจะ ไม่บลิงครับ ไบรอนเจอกูเชื่อม ตีธรรมดาเรียบร้อยครับตอนที่เรากดอันตี้แล้วเรากดเชื่อมก่อนใช่ไหมเรากด เฮ้ย RV
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เซิร์ฟเป็นอย่างนี้ เซิร์ฟ RV เราเชื่อมก่อนใช่ไหมแล้วเรากด ulti มันก็ยังติด stack ในการเพิ่มพลังของเรานะครับถึงแบบ6 7 8อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ระยะเวลาในการเชื่อมด้วยนะครับ ปึ๊บนี่อารมณ์นี้เลยแล้วก็ยืนตีตีครับตีตีในป้อมปึ๊บ ulti ครับผม นี่คือการเล่นที่เพื่อนถามว่ามันเล่นยังไงผมก็ ประมาณนี้เลย คือแทบจะไม่ต้องกลัวแบบ ยืนตีก่อนละยืนตีก่อนแล้วเราค่อยกด ulti หลบออกมานะครับ แต่ต้องมั่นใจนะว่า damage เรามันจะฆ่าเขาได้นะครับ ฆ่าเขาได้จะดีที่สุดฆ่าได้จะดีที่สุดถ้าทำอย่างนั้นฆ่าได้จะดีที่สุดนะครับ แต่เล่นใน teamfight อะไรเงี้ยโหจะเอาไปเน้นแบบโซน ให้เพื่อนได้ตีป้อมเลยสำหรับ skill หนึ่ง ไม่เคยกลัวอยู่แล้วน้อง วัวหลบเลยหลบป่าดดิ ตามสุด แล้ว spell อะ spell เอาเป็น flicker นะครับผมไปลอง test มาเอาเป็นหัวร้อนเนี่ย มันก็ดีเว้ยแต่ในบางจังหวะที่ยุคนี้มันมีตัวไวๆนาคอสป่าเรียนาที่มันหลบได้2จังหวะแบบนี้นะครับมันค่อนข้างไวผมตามไม่ทันเว้ยตอนแรกผมใช้หัวร้อน ใช้หัวร้อนไม่ได้หัวร้อนนะแบบเล่นแล้วเกมหัวร้อนนะใช้ spell หัวร้อนอะรอนะครับ รอ มันตามไม่ทัน แต่เรื่องของความแรงก็ต้องยกให้ spell นั้นจริงครับยืนตียืนตียืนตีเด้งเลือด โอ้โห โอ้โหกูตายไหมเนี่ย น่าจะ โอ้ไม่รอดว่ะเพื่อนโอ้ย เฮ้ยเอา Desperate Duel เอา แล้วกูสวนให้ด้วย เอา Desperate Duel ครับผมบอกเลยต้องแดงโบครับ <laughs> อันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยไม่งั้นกูตาย
Your team has destroyed a tower.
มาประมาณนี้เลย เนี่ยออกมาเป็นลูกอมเราก็จะดูดเลือดได้โคตรแบบ อย่าเรียกดูดเลยเรียกดื่มนะครับ พอได้ของวันนี้มาเรียกดื่ม ทำให้เราไม่ตายนะเมื่อกี้โอ้ช็อตแบบ miracle ไม่ใช่ skin ก็ miracle ได้ Frost Guard ทำให้เราตัวแข็งขึ้นนะอันนี้ก็จะกันกายภาพกันเวทได้ด้วยนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้แล้วเราก็มี damage สำหรับเวทด้วย เป็นไอเทมที่โคตรเฟี้ยวแต่ว่าโดน nerf ในเรื่องของ cooldown ไปมันเหลือ5นะ patch ก่อนนู่นมันมี 10% นะครับมันเหลือ5ไอเทมมันเกรียนเกินไปนะครับ นี่ประมาณนี้ปุ๊บไดเข้าไปเชื่อมไม่โดนตีตีตี ulti ผมจะไม่ตายแต่ว่าก็ล่วงอยู่ดีครับมี flicker ออก จบ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยืนตีก่อนยืนตีก่อนเมื่อกี้ป้อมมันก็ตีผมนะแต่เราก็ยืนตีก่อนครับ ขออย่างเดียวเชื่อมให้โดน อ๋อโอ้โห เดินผ่าน skill หนึ่งยังตาย
Your team has destroyed a tower.
เชื่อมโห ประมาณนี้ครับบอกเลยว่า ผมจะไม่กลัวมูลาดอีกต่อไปถ้าเป็นเซตนี้ผมได้ลูกอมมาโอ้สบาย จะสับจะอะไรก็แล้วแต่ผมมีรองเท้าเกาะผมมีลูกอม เอาไว้ดูดเลือดเอาไว้กันกายภาพในตัวเลนในช่วงต้นเกมเลยนะครับสบาย พอคลิปเรามาเรื่อยๆคลิปเรามาเรื่อยๆคลิปเรามาเรื่อยๆดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดนะครับผมก็ประมาณนี้และนี่คือมาจ้า top 10เป็นที่เรียบร้อยครับดู damage นะไม่น้อยนะครับเพื่อนๆไม่น้อยนะ 30% เลยนะครับกับ9นาที49วิที่เราเล่น ไม่ถึง10นาที damage เยอะมากนะครับ และนี่ครับ ประเทศไทย top 10แต่ก็ต้องไปตัดสินกันอีกทีในวันสิ้นเดือนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม